ร้านเฮือนสุนทรีของเราก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เราก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติมาโดยตลอด ที่ผ่านมาเราก็ได้รับรางวัลมิชลิน สอง ปีซ้อน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Thai MICE Connect ตอบโจทย์ตรงที่ว่าสามารถที่จะพาลูกค้าที่เป็นกลุ่มองค์กร หรือว่ากลุ่มบริษัทต่างๆเนี่ยเข้ามาถึงเราได้ง่ายยิ่งขึ้น สามารถจะขยายฐานลูกค้าของเราเนี่ยให้ได้กว้างยิ่งขึ้นนะคะ โดยที่ว่าร้านของเราเนี่ยก็สามารถที่จะรองรับได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราได้เข้าถึงกันได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ครบแค่คลิกต่อติดชาวไมซ์มาเป็นชาวไมซ์ด้วยกันนะเจ้า
With the international markets not being able to travel to Thailand anymore, Thai MICE Connect represents a strategic platform to connect and reach easily the local audience uh, that today is a key business for us. It also enhances uh, the visibility of the propositions and the services we have within our events platform. And ultimately, it's a great environment to connect with uh, different buyers and sellers and have the right visibility with the local domestic audience. Thai mice connect dot com, it's a great platform where you can find all what you, what you need on one place, and on top of that, commission free.
ในฐานะที่เป็นวิทยากรผู้บรรยายองค์ความรู้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยากรกระบวนการนะครับ วิทยากร องค์ความรู้ วิทยากรที่จะต้องไปอยู่ฐานเรียนรู้ต่างๆ หรือแม้แต่ การวางแผนนะกระบวนการการจัดฝึกอบรมกิจกรรมสัมมนาทั้งระดับชาติและนานาชาตินะครับ ทางผมเองก็ได้สัมผัสกับ Thai MICE Connect ตัวเองเนี่ยก็ได้เอาชื่อประวัติหัวข้อที่บรรยายไปลงไว้นะครับใน ไทยไมซ์คอนเน็ค ดอท คอม เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เข้าไปเยี่ยมชมนะฮะวิทยากรท่านอื่นๆ ซึ่งก็จะเป็นผู้ทรงความรู้ความสามารถ ซึ่ง Thai MICE Connect ก็ได้กลั่นกรองนะครับ มีฟิลเตอร์ให้เห็นได้ว่าวิทยากรที่คัดสรรแล้วก็นำมา วางไว้บน เว็บไซต์ ก็เป็นวิทยากรที่ได้ผ่านประสบการณ์ในการบรรยายจัดอบรมจัดสัมมนา Thai MICE Connect ครบแค่คลิกต่อติดชาวไมซ์
วันนี้ผู้ประกอบการต่างๆ ก็ได้รวมตัวกันเข้ามาใน Thai MICE Connect แล้วนะครับลำพูนก็จะเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญเพื่อส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวการประชุมสัมมนาและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งหนึ่งที่องค์กรภาครัฐ องค์กรเอกชนต่างๆ สามารถ search ข้อมูลการสืบราคานะครับ การจัด organizer นะครับการประมาณการราคาเพื่อจัดโครงการต่างๆ ได้อย่างสะดวกนะครับ ก็จะเกิดการแข่งขันมากขึ้นในธุรกิจของประชุมสัมมนาและการท่องเที่ยวที่มากขึ้นและ มีคุณภาพและมาตรฐานมากขึ้น เพราะนั้นเนี่ยก็เป็นยุคดิจิทัลนะครับของ Thai MICE Connect ที่สามารถ search ข้อมูลได้และอำนวยความสะดวกผู้ที่สนใจในการจัดกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวประชุมสัมมนาได้อย่างสะดวกและสบาย
อยู่ดีกินหวานเจ้า ชุมชนไตลือเมืองลงเน้อเนอเจ้า ดีใจดีใจขนาดเนอเจ้าตีไทยไมซ์คอนเน็กเนอเจ้าได้เข้ามาในชุมชนเนอเจ้าทำหือชุมชนของเฮาได้มึนตากว้างพอตั้งไกเนอเจ้าเมินตากว้างพอตั้งไกเป็นยังใดเนอเจ้า เดิมทีเนอเจ้าชุมชนของเฮาเนอเจ้าก็จะได้พบปะสัมผัสกับ บุคคลผู้คนหรือว่าหน่วยงานต่างๆภายในท้องถิ่นนะเจ้ายังนักก็คือภายในจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า แต่พอโครงการไทยไมซ์คอนเน็กเข้ามานะเจ้าก็ทำให้ เราได้พบปะนะเจ้าผู้บริหารนักธุรกิจผู้ประกอบการต่างๆซึ่งมีความรู้ความสามารถมีเทคนิคในการขายนะเจ้า เปิ้นเข้ามาในชุมชนก็ได้นำความ ฮู้ประสบการณ์อย่างต่างๆมาเล่าให้หมู่เฮาฟังนะเจ้า และในขณะเดียวกันหมู่เฮาก็ดีใจภูมิใจที่ได้ถ่ายทอดวิถีชีวิตให้กับบุคคลเหล่านี้นะเจ้า เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันระหว่างคนในกรุงกับคนตังนอกเมืองชานเมืองนะเจ้า ทำให้เกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชนนะเจ้า ก็ลูกหลานที่จบมาบ่เดียวนะเจ้า ในเมื่อชุมชนมีการมีงานทำนะเจ้า ลูกหลานก็บ่ต้องจำเป็นไปเซาะว่าหากินไปเซาะทำงานอะหยังตังนอกนะเจ้า ก็กลับเข้ามาในท้องถิ่นกลับเข้ามาในชุมชนนะเจ้า แล้วก็ทำงานประกอบอาชีพ ทำให้ครอบครัวมีความสุข มีความอบอุ่น สังคมยั่งยืน วัฒนธรรมก็ยั่งยืน ขอบคุณจัดนัก ขอบคุณจัดหลาย ขอบคุณไทยไมซ์คอนเน็กจัดนักนะเจ้า ไทยไมซ์คอนเน็ก คลิกเตื้อเดียว เก็บเกี่ยวได้ทุกอย่าง จะไปลืมนะเจ้า คลิกที่ไทยไมซ์คอนเน็กนะเจ้า